เฟนครับ Official
ครัวเรือนเดอะซีรีส์ <laughs> เฮ้ยเพื่อนวันนี้เนี่ยเราจะมาเป็น
ไอ้สวัสดีเพื่อน
Cooking and the Big Jig กันนะครับผม
เดี๋ยวกูเป็นกอร์ดอนแรมซี่
<laughs> หลังจากที่ <laughs> เริ่มที่บ้านป้าวันนี้เรามาอยู่กับใครครับเนี่ยพวกพวก
เอาเอาคิมครับเอาคิมศูนย์เก้าครับ
ผมเป็นหมาครับพี่ ไม่ได้กูคุยกับหมาอยู่เพื่อนกูคุยกับหมาอยู่หมาข้างๆกูเห็นไหมเนี่ยแบบมึงหมาหมาเห่าไงเพื่อน
เอาเหรอเอาเอาเอาจะดีเพื่อน มามามา
<laughs> พ่อมึงตาย วันนี้ก็เราจะมาเล่นอยู่ในเกมวะฮะอะไรเปิดมาหมดอันนี้มา เย็ดเย็ดตบมือดิตบมือเพื่อนตบมือโย <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
เย้โอ้โห
เฟนครับ Official
loading กับเพื่อนมาแล้วว่าเอออรุณบกฟ้านกกาโบยบินออกหากินเวลาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมีสาวด้วย
ใครเนี่ยโอ้ยสาวสาว
อุ้ยสาวเฮ้ยคนนี้เนี่ย
ไม่ค่อยสาวอ่ะ
เฮ้ยแฟนกูเพื่อนแฟนกูอย่าไปอย่าเพื่อน
เยโม
เกมนี้ก็เป็นเกมแบบทำอาหารนะทุกคนก็ผมจะมาเปลี่ยนแนวกันตั้งแต่ผมจะมาเกมเป็นนัก cast เกมมือฉมังแล้วเออบอกตรงเอางี้เพื่อนหลังจากที่มีผู้หญิงคนนี้นะมึงมามึงมาแย่งผู้หญิงกับกูไหมเอางี้ดีกว่าเอาไหม
โม
มึงเอาไหม
มามามาเออก็ได้ก็ได้เออ
นะมึงยืนเฉยดิเพื่อนมึงยืนเฉยกันมึงยืนเฉยกันนะเดี๋ยวกูกูถ่ายรูปให้มึงเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้มึงเพื่อน
อ่า
<laughs> กูไปแล้วจ้า
เออ
กูไปอ้ากูแตกเอากูตายเอากูตาย
<laughs> โอ้ เดี๋ยวกูคิมิโมโตะไปดิ
คิมิโนโตะเดี๋ยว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 นะไอ้คิมมึงอยู่ไหนวะ <laughs> นั่งหาพ่อมึงอะมากูขอเป็นเตานี้เลยกันเพื่อนหือเอางี้ดีกว่า
เหนื่อยเหนื่อย เดี๋ยวนี่ไงห้องครัวใช่ไหมใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้สักอย่าง
ไม่ เอางี้ดีกว่าใครทำอาหารให้ผู้หญิงเสร็จก่อนกันคนนั้นชนะโอเคไหมเพื่อน
เยสเออเออ
โป๊ะโอ้โหปิดประตูเลยครับจังหวะเนี้ยกูต้องเป็นที่หนึ่ง
เออเอ้ยมีอาหารในกระป๋องด้วย
กูต้องเป็นที่หนึ่งกูต้องเป็นที่หนึ่งหือกูจุดไฟกันละกันหือก็เกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับว่าเราต้องมาทำอาหารนะทุกคนว่าวันนี้เราดีว่าไอคิมมาบ้านผมเนี่ยมันจะทำอะไรเดทให้ผู้หญิงเดทแรกนะทุกคนอาจจะพูดงงๆหน่อยแต่ว่ารักผัวนะครับวะวะวะหือดูดิแล้วก็ทำการจุดไฟนะครับทุกคนเดี๋ยวนะดูเหมือนว่าผู้หญิงจะต้องการอะไรเนี่ย tomato ก็อะไรเนี่ยไม่รู้ว่าเต็มหมดเลยทุกคนต้องวิ่งหาตาม map มันทุกคนนี่ไงกูเจอแล้วเพื่อนกูเจอแล้วเพื่อนไม่บอกกูไม่บอกผู้หญิงคนนี้จะเป็นของกูเฮ้อ
เจอแล้วเพื่อน กูยังสำรวจอยู่เลยเพื่อน
สำรวจนะมึงทำทรงสำรวจนะ
เฮ้อเฮ้อมาต่อยมวยเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย boxing อ่ะ boxing อ่ะเนี่ยเนี่ย
ต่อยมวยเหรอ อ่าวัยรุ่น boxing อ่ะมึงอยู่ไหน
เออ
บล็อกดาวเตอะนะมึงบล็อกดาวเตอะนะมามามึงมึงมาเจอกูดีกว่าวะมามามา
เดี๋ยวกูนี่ไง งานหลังบ้านมาดิมาดิ มามาดิ
เชิบแอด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 เอากูน็อก
เอ้า เฮ้ยเฮ้ย
เอากูแตก
ไอ้
เอากูตายเอากูตาย
เอากูตาย
กูว่าแม่งไม่ work ว่ะเพื่อนแล้วต้องไปเป็น cooking ทำอาหารแบบสุดหรูแล้วว่ะ
เออ
ครอบครัวแห่งแก๊งแมลงสาบแล้วต้องแบบต้องมาแตกฉานกันวันนี้เหรอมันไม่ได้ดิเดี๋ยวเรามาสำรวจในบ้านนะทุกคนมีอะไรเนี่ยโอ้ยมีนี่ด้วยเอามีมีมีนี่ด้วยคิมคิมคิมอยู่เฉยดิ
ใช่ใช่ เพื่อ
เอากูดับไฟให้มึงอ่ะเออไฟอยู่นี่
อ๋อเอาอยู่นี่เหรอ อ๋อ
คิมคิมอยู่เฉยดิ
โอเคโอเค ก็ไอ้เหี้ยละไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูจะตาย
ร้อนแรงเดินไฟเยอะร้อนแรงอย่างไฟ
ไอ้เหี้ยวี
จู่ๆก็อยากเป็นปิ้งย่างอ่ะเพื่อน
เหี้ยก็แย่ละ
จู่ๆก็อยากปิ้งย่างอ่ะหือเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
ดูเหมือนว่าเอาเอากูเอาเอากูเยี่ยวแตกเอากูเยี่ยวแตกเอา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 
ห้องน้ำอยู่ในบ้านไอ้ห้องน้ำอยู่ในบ้านไอ้
เรีย กูเรียรู้เรียลาดเพื่อนกูเรียรู้เรียลาด
ห้องน้ำอยู่ในบ้านไอ้เหี้ย
กูเรียรู้เรียลาด
เจ้าสีแกโจ จะต้องกินจะต้องก็当时想你给叫，你谁那么多？
มึนชิบหาย
这
นี่นี่นี่คิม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 นี่เพื่อนนี่นี่
西个就อะไรเพื่อน
มาดูหมานี่มึงดูหมานี่ หมามันทำอะไรวะ
หมามันทำไมวะเพื่อน
ปอกปอกปอกไอคิมไม่ประจาอ่อนนี่โง่
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเอา เอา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 กินหมาแล้วกินหมาแล้วกินหมา
อ๋อ ตัดหมาได้ อ๋อ
หือคนนี้จะเป็นของกูไว้เพื่อนอึ๊บโหโยนไม่ถึงอีกเอ่อต่อไปอะไรไว้แชมเปญโห
โอ้โหแต่ละอย่าง
ต้องการอันนี้ชัวร์ว่าชัวร์อะไรยังไงก็ต้องชัวร์ว่ะ
เยสมียองมีหยอก
ต่อไปก็ ซ่อมซ่อมแชมเปญแล้วก็จานว่ะซ่อมแชมเปญแล้วก็จานว่ะทุกคน นี่ไง ที่จริงอ่ะเกมนี้แม่งควรจะทำแบบระบบแบกนะเพื่อนไอ้ยังไม่ต้องเดินมาหลายรอบจานอ่ะ
เออ กิซิมนโมโต
หือ โตบ้า วันนี้อะไรเนี่ย หือ
เย็ดแม่หัวดอกไอ้เหี้ย เชี่ยนี่
กูเยี่ยวแตกใส่แล้วกูเยี่ยวใส่ละอร่อยไหมเพื่อนอร่อยวะ
ไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน
อร่อยไหมเพื่อนอร่อยไหมเพื่อนอร่อยไหมเพื่อน
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงโดน
กูกูขโมยขโมยอันนี้ได้ไหมขโมย tomato ได้ไหมไม่ได้อีกโอ้ย
วายวายวาย
ก็ต้องใช้ว่า sunflower oil อะไรเนี่ยต้องใช้ชัวร์อย่างไรก็เอาเอาเยอะเอาเยอะใส่กูเนี่ยมึงเยอะใส่กูเนี่ยเออเหม็นเออเหม็นหึงแล้วมึงเยอะใส่ผู้หญิงได้ไงวะคิมโอ้โหมึงนี่มันน่าตัวผู้จริงๆเลยคือเหมือนว่าเราต้องการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าพวกส่วนผสมเนี่ยครับนี่ pepper pepper มันต้องเอาชัวร์เอางี้ดีกว่าเอางี้ว่าคิมทำกับข้าวกับกับข้าวมันอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อไหมเพื่อนเอางี้ดีกว่า
ทำไมวะเพื่อน
เดี๋ยวเราไปเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าเพื่อน
ไอ้เหี้ย
นี่ไงน็อกเลย
ไอ้บอก เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอางี้ดีกว่าไอ้คิมเดี๋ยวมึงเป็นคนหากูเป็นคนซ่อนโอเคไหมตอนแรกเดี๋ยวกูเป็นคนอ่ามึงมึงนับมึงนั่งนั่งอย่างงี้มึงกดกด
บล็อกง่าย
C แล้วก็มามาใส่ใส่อย่างเงี้ยกด C กดตัว
ๆนะ
C แล้วมาอย่างเงี้ยมึงจะไปโอ้มึงจะรีบทำทำไมเพื่อน
เอาเอาเอานิดหน่อยนะเพื่อน
มามามานี่มานี่มานี่โอ้โหมึงมึงจะโกงกูเนี่ยดูนี่มันโกงผมอ่ะทุกคนมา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 ตรงนี้เนี่ยมากด C ตรงงี้นั่งนั่งแล้วก็กด
อ่า
C ตรงเงี้ยเดี๋ยวกูจะไปแอบนะโอเคนับหนึ่งถึงสามสิบนะโอเคเอาเลยเพื่อน
อ่า อ่าสองสาม
เฮ้ยทุกคน
สี่
เออ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสาม
ชิบหายแล้ว เข้าได้ไหมน่ะ เชื่อแล้ว
สี่สิบห้าสิบหก
เชื่อแล้ว
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามยี่สิบสี่สิบห้ายี่สิบหก
เชี่ย
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าและก็สามสิบไอเวนไอเไอ้เหี้ยบ้าโบ
<laughs> โว้โห
ชอบบรรยากาศในการในล่ำเรไร
เอาดีกว่าไรละ มึงเรียนเนี่ยเอางี้ดีกว่าว่าเราต้องทำทำกับข้าวต่อด้วยเพื่อนเดี๋ยวผู้หญิงแล้วแบบไม่มีกับข้าวกินนะมึงอยากให้ผู้หญิงไม่มีกับข้าวกินเหรอ
มึงเล่นเรื่อนนะ เรื่องของมึงไอ้สัตว์
โอ้ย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 ดูเหมือนว่าเราต้องเอาน้ำตาลไปใส่กับอันนี้นะครับทุกคนก็คือน้ำตาลไปใส่กับเนื้อเว้ยเนื้อหมูคุณภาพอะคิม นี่ไงโอ้โหแมงวันเหม็นหึ่งเลยอะตบได้ไหมเนี่ยเออแล้วก็อะไรอะอะไรไม่รู้อะอ่านไม่ออกเลยโอ้โหโง่ชิบ
อ่า โอ
เอ้ อเอางี้ดีกว่าเหมือนมันต้องเอา นี่ไงจำสีอะไรกันทุกคนต่อไปก็สีอะไรอะสีอะไรไม่รู้อะ
เย้ มีการจำทรงจำสีด้วย
ชึบ แน่นอน
เอ้าเอ้า
แน่นอนอะไรอะ
หมูกูหาย
ใช่หรอ
อ๋อไอ้ที่มันเน็ต
นี่ชิบต่อไป pepper เน็ตเน็ตมึงกากเหรอโอ้เพื่อนใจเย็นนะเพื่อนระวังเน็ตกากด้วยปึ๊บปึ๊บ
เน็ตจอก เออ
pepper ต่อไป sunflower oil ว่ะ sunflower oil ว่ะ sunflower oil เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้โหมึงขโมยของไปมั้ยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันมันของมันแยกของมันแยก
sunflower oil ใช่หรอ
มึงอ่ะไอ้เหี้ยจีนกูหายไปไหนไอ้สัตว์
อะไรวะ
ไอ้ห่านั่นนะ
เชฟอ๋อกูตาย อ๋อกูตายมึงเรียนนะมึงเรียนนะ
<laughs> บาปบาปมึงก็เลื่อนแน่ไอ้เหี้ยมึงอ่ะมึงก็เลื่อนแน่ไอ้เหี้ยจีนกูหายนี่
มึงเรียนนะมึงเรียนนะ อือ จริงจริง เฮ้ยครัวคุณต่อย รายการครัวคุณต่อย
ไอ้แม่มึงไอ้เหี้ยต่อยแม่มึง
รายการครัวคุณต่อย
ไอ้เหี้ย
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำอาหารกันนะครัวคุณต่อย อี พี หนึ่งใช่เพื่อน
ไอ้เหี้ยต่อยอีหนึ่งก็เหี้ยเลย
เนี่ยเนี่ยมัน เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าคลิกซ้ายมันจะเป็นกดกดแบบปิดไฟอ่ะ
ฮะอ๋อเหรอ
เป็น Ghost Rider นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนื้อโอ้โหนึกว่าเนื้อจะไหม้แล้วกูต้องปิ้งย่างมาเพื่อนกูต้องปิ้งย่างมาเพื่อนโอ้ยจะไหม้จะไหม้จะไหม้ โอ้
เดี๋ยวมึงเจอ
โอ้ย
แบบคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่อ่ะแบบปีเมอร์อ่ะ
กูเหม็นไหม้แล้วเพื่อนเหม็นไหม้อ่ะแล้วเหม็นไหม้แล้วเหม็นกลิ่นสาบวะกูแยกไม่ออกแล้วเพื่อนอ่ะอยาก อยากเล่นไปเพื่อนอยากเล่นไปเพื่อน
ไอ้มึงไม่ตบแมงวันวะไอ้เหี้ย
ตบได้ด้วยเหรอ
นี่ไงแป๊ะแป๊ะเนี่ย
ใช้อะไรตบอ่ะ
<laughs> เพชรตะหลิว
ไอ้หน้ามึงตบแล้วเอ้ยอย่าเพื่อนเฮ้ยเนื้อเนื้อกูไหม้เนื้อกูไหม้โอ้แม่ค้าไม่คุณภาพเลยอ่ะแม่ค้าไม่ไม่คุณภาพเลยอ่ะ
มึงจะรอด
อ๋อ ขอขโมยตะหลิวมาก่อนแล้วกันแล้วมากลับ
<laughs>
นี่ไงกูเริ่มได้แล้วนะเพื่อนเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยนี่ไงเอาไปแดกเพื่อนนี่ไงโหนี่แบบมันต้องการแบบสี่ชิ้นนะไอ้คิมเนี่ย
โอ้แม่มึงตายแล้วมึงก็มาเยี่ยว
กูเยี่ยมเลย
ตักดังเปาะอารมณ์เจาะอาเธอยิ้มแก้มตุย
เป็นเฮียเลยวะเนี่ยทุกคนไอ้คิมมันจะจะเลื้อนหน่อยนะวันเนี้ย
ไม่รู้รถแห่ไม่รู้จักหรอ
แล้วแห่เหรอแห่แล้ว แห่ศพ
แห่ แห่นาคไอสัตว์
แห่นาคบังขวางหีมาจะดึงดึงอะดึงดึง อะดึงเรือ เอ๊บ
คนไม่ชอบไอสัตว์ไอเฮียนี่
ยังไงก็ไม่ใช่อะนะ
โอ้กูไม่เล่นละไอเฮียกูงอนไอสัตว์
<laughs> ก่อนเลยวะ
ดูดูดูไอเฮีย
เพื่อนเราก็ค่อยๆคุยกันได้เพื่อน
มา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 ไอสัตว์
เขาเรียกว่าอะไรบทบาทแห่งกรรมอ่ะเยสบทบาทแห่งกรรม
ทำแม่มึงไอเฮีย
<laughs> กรรมใดใครก่อ
กำ
กรรมอะไร
กำแม่มึงเลยดี
กรรมใดใครก่อ เมื่อคุณตกนรกถ้าเป็น
สัตว์
อุ้ยเนื้อเนื้อกูไหม้เนื้อกูไหม้
<laughs> บาปบาป
บาปกรรมมีจริงอะนะว่าเนื้อกูมันโคตรเป็นสุกอะสามสองหนึ่งโอเค let's go นี่ไงต่อไปก็อีกสองชิ้นเฮ้ยเรามา relax กันเท่าไหร่ไหมกูว่าการทำอาหารเราอะมันต้องมีการ relax เว้ยเราจะมาเครียดกันไปก็ไม่ได้
แหลกเหี้ยอะไรอีกเนี่ย
มาเราต้องไปทำการเล่นเปียโนไงมาไปเล่นเปียโนกันด้วยเพื่อนแลกเหรอ
แต่กูแหลก อ่ะเล่นเสร็จละ
ไปเล่นอีกไปเล่นอีกเพื่อนเล่นอีกเพื่อน
มึงก็มาเล่นดีผัดจะเล่นดีกูจำคอร์ดไม่ได้เพื่อน
เจ้าขอไม่ได้เหรอ
แม่ง
กูตาย กูตาย
ตัดวัดไส้
ตอนแรกเนื้อมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะตอนแรกเนื้อมันอยู่นี่เดี๋ยวนะกูขอขอเพิ่มเพิ่มไฟนิดหน่อย รอกันนะเพื่อนรอกันนะเพื่อนอ๋อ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 ไอไอไอพันโลงไอพันโลง
เหี้ยสัตว์ เอาไอ้สัตว์
เอ็กเอ็กอะไรเอ็กกับพันโลงหรือเปล่าเอ็กกับพันโลง
ไอ้โลงไอ้เหี้ยมึงไม่ก๊อปที่ใครมาเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่นะอืมขอย่างเนื้อนี่คิม เนื้อมึงอ่ะจู่ๆมันก็ไปสวรรค์นะมึงดูบนหลังคาดิ
โอ้แม่เย็ดไอ้เหี้ย มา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 
กูหิวเฟรนช์ฟรายท้องกูร้องจ๊อกจ๊อกอ่ะ
จ๊อกจ๊อกไอ้เหี้ย
เออจ๊อกจ๊อกเลยร้องกูร้องจ๊อกจ๊อกอ่ะเพื่อนทำเฟรนช์ฟรายกูกินนะ ไม่ทำเฟรนช์ฟรายกูกินนะ
ไอ้กูเตะบอลอยู่นะ
เออกูอยากเล่นบอลบ้างว่ะกูอยากเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ นักกีฬาอีสปอร์ตอ่ะเยสเกี่ยวอะไรวะ
อีสปอร์ตที่อะไรนะ
เฮ้ยคิมคิมคิมไฟไหม้คิมไฟไหม้ไฟไหม้เพื่อนไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ยโอ้ถ้าไม่ได้กูเนี่ยไฟไหม้บ้านแย่เลยนะเพื่อนอ๋อไม่ไม่ไม่เอาอ๋อยังยังยัง
เออเออเข้าใจเลย อ๋อไม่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 ไหนไหนไหนไม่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 ดับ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 ไอ้เหี้ยดับดับดับ
อ๋ออย่าอย่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนโจ โอ้ยคิมกูต้องจุดใหม่เป็นไงกูไม่ย่อท้อต่ออักพันละชบไง
เอามึงคนเดียวไอ้สัตว์ อี
ไหนไหนไหน
ฮ่าไม่ได้แดกกูหรอก
<laughs>
วายวาย
เอามาทุกคนผมจะได้เป็นแบบเจ้าของสาวๆแล้ว ทำเหี้ยนะมึงทำเหี้ย
เอ้า
มึงตายเองนะมึงตายเองนะมึงนี่มันโง่นะอ่ะก็
เอ้า ที่อะไรกระเด็นสะเด็นใส่ตีนกูนะ
อ่ะกูเผากูเผาให้ด้วยอ่ะกูเผาให้ด้วยอ่ะเอาเอ้ยมาเล่นเล่นเล่นบาสเกตบอลเนี่ยเล่นบาสเกตบอลเนี่ยเพื่อนโอ้ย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 เนื้อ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 
เหี้ย โหอีห่าไอสัตว์แดกเยอะนะมึงอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยอ้วนตักไง <laughs> เจ็บมาทุกคนโหรายการครัวคุณต่อยวันนี้เราจะมาโชว์ฮิปโปที่มันกำลังขี่อยู่นะครับผม
<laughs> มึงก็เหมือนกันไอ้สัตว์
เออ ไอ้เย้ยอ่ะกินวะมึงกินวะโด่งก็โด่งไอ้คิมโด่งโด่ง
มึงอะไอสัตว์ มึงอะโด่งเหี้ยเลย
โด่ง โด่งข้ามกำแพงเอากูตาย
เอา เอาเอา
ไอ้เดี๋ยวอ๋อกูหลงทางแล้วโอ้ยเนื้อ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 เอาออกจะไม่แล้ว
มีด อยู่ไอ้ไอ้มีมีดยังขาวอยู่เลยอยู่
ไม่ไม่ไม่ ใช่หรอนี่ไงโอเคเพื่อนต่อไปกูต้องหาจานว่ะมึงมึงลองเล่นเปียโนโชว์กูดิ
เออกูเห็นเลย การหาไม่เจอหรอก
ลองเล่นเปียโนโชว์กูดิ
เล่นไม่ได้
เฮ้ยนี่ไงห้องขี้น่ะ มันมีอาบน้ำเลยเอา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 มันไม่ได้อาบน้ำคิมไหลตายในอ่างมันจุดไหลไหลตายในอ่างเออไอ้เหี้ยเอากูไปนอนเนี่ยมึงลองลองลองไปดิแล้วจานมันอยู่ไหนวะเพื่อนจานมันอยู่ไหนวะเพื่อน
ฮะ ไหลใต้เนี่ยอ่ะ ก็เหี้ยละ ไม่ตาย กูหาตั้งแต่ต้นเกมแล้วไม่มีไอ้ฟิล์ม
ใช่หรอต้องมีดิ
เออ
ฟู้ด
ก็กูลื้อหมดแล้วไอ้เหี้ย
ใช่หรอวะว่ามันต้องอยู่ตามแมปนี่แหละ
เนี่ยลิ้นชักนี่ก็ไม่มีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
กูว่านะมึงไปต่อยกูสักตั้งไหม
มาดิไอ้เหี้ย
มาดิมากูกูอะสำนักโค้ดนายนะเว้ยโค้ดนายอะมา แอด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 แดดแดดแดดลูลูลูแต่เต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 เอากูแตกเฮียกูแตก
นาย นี่กูสำนัก แห่รถแห่สัตว์รถแห่เหี้ย โชคโชคชัยพารวย
โชคใช้ตูดนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อ๋อเดี๋ยวว่าจานมันอยู่ไหนวะมึงช่วยกูหาจานดิ
กูบอกแล้วมันไม่มี
นี่ไงกูเจอแล้วอยู่ลิ้นชักข้างบนเฮ้อกว่ากูจะได้เนี่ย
ไหน ตรงไหน ฮะลิชักเหี้ยนี่
นี่กูจะเด็ดกับสาวๆแล้วเพื่อนเอ๊บโอ้โหเป็นไง
เอาเอาไปไป
สาวๆรักกูพี่ฟิล์มคะเดี๋ยวชอบพี่ฟิล์มมากๆเลยนะคะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้ท่านในกันนะครับที่ทำเรื่องกันเลยก็แชร์ subscribe นะผมก็การ อีพีแรกใครอยากให้มี
จะละฮะ
อี พี สองก็คอมเมนต์ได้ใช่ไหมเพื่อนก็
เออใช่แล้วเพื่อน
จะมาเลื้อนเลื้อนครัวเลื้อนกันแบบมึงว่าก่อนจบคลิปอะก่อนจบคลิปอะ
เออควรเลี้ยง อย่าลืมแฮชแท็กนะทุกคนแฮชแท็กควรเลี้ยง
ครัวเรื้อนครัวเรื้อนชื่อรายการครัวเรื้อนเลยกันทุกคนก็ใครที่ชอบรายการครัวเรื้อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กูหยงชุนไงกูหยงชุนไง
หยกชุดแม่มึง
เฮีย แต่ว่าวันนี้นะทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะมึงเห็นยุงข้างบนห่วงวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยเพื่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้า ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เธอ มาแล้วลูกจ๋า จบยัง พี่สัส
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
โกโกวาที่หนูอยากใส่อ่ะโกวาคิมิซึหมีระ
นี่กูนอนเอากูนอนหลับ กูนอนหลับหนีมึงแล้ว